สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์นะคะ Sanrio ลาย My Melody สีสวยหวานมากๆเลยนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง คือกระเป๋าสตางค์ใบนี้เนี่ยเบสก็ได้มาจากที่เบสได้ทำคลิปนะคะที่เกี่ยวกับการสั่งของจากญี่ปุ่นผ่านทางเว็บเซนมาร์เก็ตถ้าหากว่าใครยังไม่ดูเนี่ยไปดูวิธีการสั่งจากคลิปนั้นได้เลยนะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวแยกค่ะ ราคาของกระเป๋าสตางค์สีสวยหวานตัวนี้เนี่ยใบนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันหกร้อย เยนนั่นเอง ก็ประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะคะเบสใช้คำว่าประมาณนะ เพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยบางทีมันขึ้นมันลงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้นแบบนี้เนี่ย ข้างในจะเป็นยังไงแล้วก็คุ้มค่าหรือเปล่าที่จะสั่งมานะ ก็สำหรับเบสแล้วเนี่ยเบสก็เป็นคนที่จะชอบใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้นค่ะ เนื่องจากว่าพักหลังๆเนี่ยสะพายแต่กระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบใบแบบ crossbody อะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวกระเป๋าสตางค์ที่กำลังเหมาะกับเรารู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่หนักเกินไปขนาดไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงแบบนี้นะน่ารักมากๆเลย แล้วก็เบสรู้สึกว่าลายของเขาเนี่ยทั้งสวยทั้งหวานจนไม่รู้จะบรรยายยังไงนะเบสไม่ได้เบสไม่ได้อวยเกินไปนะแต่เบสชอบมากจริงๆนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบ My Melody มากเลยเบนมักจะซื้ออะไรที่เป็น My Melody มาเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าหากว่ามีการรีวิวลงช่องเนี่ยอาจจะเน้นหนักไปทาง My Melody นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ได้ว่าเลิกซื้อตัวอื่นนะคะ ก็จะมีการซื้อตัวอื่นมารีวิวด้วยเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้นะคะตัวกระเป๋าสตางค์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับใบที่เบสเคยรีวิวลงช่องเหมือนกันที่เป็น Hello Kitty ใบนั้นเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วเนาะอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นวัสดุเป็นเหมือนข้างนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกค่ะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราโดนน้ำอะไรพวกนี้แล้วไปจับกระเป๋าสตางค์เนี่ยกระเป๋าสตางค์เราก็จะไม่เปียกนะ เหมือนกับว่าน้ำมันก็จะแห้งไปเอง คือก็จะดีกว่าดีกว่าแบบเป็นผ้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะจะมีที่เปิดแบบนี้ออกมา ให้เห็นช่องใส่แบงค์ค่ะ ช่องใส่แบงค์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรนะคะ มีทั้งหมด ช่องใส่บัตรมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีถึงสิบช่องด้วยกันนะ แบ่งออกเป็นนี่ ซ้ายสี่ ขวาสี่ แล้วก็ช่องที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้อีกนะ สองช่องนะคือดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบเก็บบัตรเยอะๆเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ส่วนช่องใส่เหรียญอยู่ตรงไหนค่ะ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีตัวเหมือนกับซิปรูดเปิดออกมา ตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องใส่เหรียญนะ ก็ค่อนข้างจุเลยนะคะ เบสเองก็เคยใช้กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้มาก่อนเพียงแต่ว่าไม่ใช่ลายนี้นะ แล้วรู้สึกว่า เออ มันดีนะ มันทั้งเก็บเหรียญเก็บแบงก์เก็บบัตรอะไรสะดวกมากๆเลยตัวนี้ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ รู้สึกว่าอยากจะได้กระเป๋าสตางค์แบบเบสเนี่ย ก็สามารถสั่งได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ Zen Market โดยการที่ Copy ลิงก์ของสินค้าจาก Sanrio ของญี่ปุ่นเนี่ย ไปวางนะคะ แล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลย เบสมีวิธีการสั่งซื้อให้ค่ะจากเว็บ Zen Market นะอย่างไงเดี๋ยวเบสเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ สามารถเข้าไปดูวิธีการสั่งซื้อได้เลย น่ารักมากๆเลยแล้วก็บินมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะใบนี้เบสชอบมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย